ครับผมกราบสวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขุนสุคนนะครับ นี่พามาเบิ่งบักพริก การอนุบาลบักพริกครับ เฮ็ดเป็นโดมสำหรับอนุบาลบักพริกต้นกล้าต้นพันธุ์โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นของบักพริกหรือว่า ของ มะเขือเทศนะครับ นี่นะครับเฮ็ดเป็นลักษณะโดมแบบนี้ นะครับ เก็บความชื้นน้ำแล้วก็กันแสงน้ำนะครับ กลับมาเบิ่งครับนี่ครับ พันธุ์พริกที่ทำการ อนุบาลในถาดครับก็ที่ประมาณนี้นะพี่น้อง กำลัง ที่เติบใหญ่นะครับ อันนี้อนุบาลได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับผม ก็อีกประมาณตั้งสองอาทิตย์นะครับ ต้นปุ๋ยเกล็ดสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดอีกเที่ยวหนึงก็ น่าจะพร้อมที่จะ ปลูกได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อันดับแรกเข้ากับทำการ เพาะเมล็ดในถาด แล้วก็ พอถ้ามันงอกขึ้นมานะครับเข้ากับค่อยมาจิ้มลงใน ถาดหลุมแบบนี้อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่นี่ เกือบพันต้นนะครับอยู่นี่ครับ เบิ้งนะพี่น้อง อนุบาลในต้นพันธุ์แข็งแรงเวลาไปปลูกก็ดูแลง่ายพี่น้อง นะครับ คือคำเหมือนว่า ต้นพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าเคิงนะครับ ถ้าเกิดเป็นสมัยแต่โบราณเพิ่นก็สิหว่าน ลงในดินนะครับแล้วก็ถอนไปปลูก แต่ว่าตอนนี้ก็ มาเฮ็ดแบบนี้มันก็ สะดวกสบายดีนะครับผม หอนยามปลูกก็จิ้มจิ้ม เอาช้อนจิ้มปลูกจิ้มปลูกแล้วครับนี่ครับ เฮ็ดไปสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ได้ใหญ่มะเขือเทศมานะครับ อันนี้ อนุบาลเฉพาะพริกเฉพาะพริกพริกไปก่อนนะครับผม สังเกตนะครับเริ่มแตก นะครับ แตกยอดอ่อนแตกเหนียวมากแล้ว นะครับ ตอนนี้ยังไม่ทันให้ปุ๋ยให้หยังนะพี่น้อง นะครับอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งยังว่าดีลดปุ๋ยเกล็ดนะครับ แตกดี <coughs> ถ้าอยากเรียนรู้การเกษตรก็ติดต่อ สอบถามได้เลยครับผมขอบคุณหลายๆติดตามครับ
You won't fall in love again. You've opened up too many times to be let down once more. And you say, I'll build a wall around myself, 'cause I don't need no one to make me happy. And independence is my